สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับทางช่องโบวี่นำแซ่บ วันนี้แม่จ๋าจะพามาทำมะม่วงกวนค่ะ มะม่วงที่แม่จ๋าจะใช้วันนี้นะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ ไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ นำมะม่วงที่สุกได้ที่แล้ว มาปอกเปลือกนะคะ จากนั้นก็นำมะม่วงมาผ่าหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หลังจากที่เราหั่นมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมะม่วงที่ได้ไปปั่นให้เนื้อละเอียดค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เราจะปั่นเฉพาะเนื้อมะม่วงล้วนๆค่ะ ได้เนื้อมะม่วงที่ละเอียดแล้ว เราจะนำมะม่วงไปกวนนะคะ เราจะกวนมะม่วงด้วยไฟปานกลางนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่ามะม่วงก็มีรสหวานอยู่แล้ว เราจะกวนมะม่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จนกว่าเนื้อมะม่วงจะเหนียวข้นค่ะ กวนเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมะม่วงไปเทใส่ถาดได้เลยค่ะ แม่จ๋าจะทำแผ่นหนาหน่อยนะคะ ถ้าทำแผ่นบางมากเกินไป ก็จะทำให้มะม่วงที่เราเก็บไว้นานๆ จะเป็นเม็ดน้ำตาลนะคะ จะคล้ายๆกับน้ำตาลอ้อย แม่จ๋าก็เลยต้องทำเป็นแผ่นหนา เทมะม่วงลงถาดเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ต้องใช้ช้อนเกลี่ยนะคะ เราตะแคงซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังเอานะคะ ให้มะม่วงมันเสมอกัน เสร็จแล้วเราก็นำมะม่วงไปตากแดดนะคะ เราจะตากมะม่วงอยู่สองวันนะคะ หลังจากที่เราตากมะม่วงได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำมีดมากรีด เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วแต่ประมาณว่าเราจะเอาขนาดไหน ใช้ปลายมีดแกะตามรอยที่เรากรีดนะคะ จากนั้นก็ม้วนม้วนพับ ใส่ในกระปุกที่เราเตรียมไว้ เสร็จแล้วค่ะ มะม่วงกวนของแม่จ๋า เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามช่องโบวี่นำแซ่บด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ